อีลอน มัสก์เนี่ยครับเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ เขาสร้างยานอวกาศที่จอดเองได้ เขาสร้างรถที่ขับเองได้ แล้วเขาก็สร้างเทคโนโลยีฟินเทคมากมายครับผม อย่างเช่น PayPal แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักไม่ค่อยพูดถึงนะครับ เวลาคุยเรื่องอีลอน มัสก์เนี่ย คือเรื่องความสัมพันธ์ของเขา หรือเรื่องชีวิตรักของเขาครับ เพราะลองนึกดูสิครับผม ว่าถ้าใครบางคนสามารถทุ่มเวลาให้กับงานได้ขนาดนี้นะครับ มันก็เป็นปกติที่เขาจะมีเวลาให้คนรักหรือครอบครัวของเขาน้อยลง และนี่แหละครับผมก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าความสัมพันธ์กับงานและความประสบความสำเร็จนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ แต่เพื่อนๆลองนึกดูนะครับ ว่ามันจะไม่ดีหรอครับ ถ้าหากเราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต และในความสัมพันธ์ของเราไปพร้อมๆกัน คือเมื่อไม่นานมานี้นะครับ คือผมก็อยู่ในช่วงที่ผมกำลังเตรียมสอบที่คณะแพทย์ และผมก็อยากทำ YouTube ให้ work คือแค่ทำสองสิ่งนั้นเนี่ย คือมันก็กินเวลาผมไปมากพอสมควรแล้ว แต่ผมก็มีแฟนอยู่ด้วยครับผม ซึ่งในระหว่างที่ผมเตรียมตัวสอบ แล้วก็ทำ YouTube แล้วผมก็โฟกัสกับสองอย่างนั้นมากนะครับ มันทำให้ผมละเลยความสัมพันธ์ของผม และจุดนั้นนะครับก็ทำให้แฟนผมรู้สึกไม่โอเคนะครับ แล้วผมก็เลยอยากมาทำคลิปนี้เพื่อพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่ประสบปัญหาในเรื่องของการวิธีการจัดการความสัมพันธ์หรือแบ่งเวลาให้ความสัมพันธ์ยังไงในขณะที่เรียนหรือทำงานหนักนะครับ คือในเรื่องของการแบ่งเวลานะครับ คือหลังจากที่แฟนผมบอกผมไม่โอเคแล้ว พวกเราก็มานั่งคุยกันนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีแฟนที่อย่างน้อยก็พยายามเข้าใจผมแล้วก็รับฟังผม คือเขาก็ถามผมเลยครับว่า คือที่เขาไม่โอเคเนี่ยเป็นเพราะว่าในระหว่างผมโฟกัสกับงานโฟกัสกับการเรียนมากๆเนี่ย ผมไม่ได้แสดงออกว่าผมนึกถึงเขาเลย ผมไม่ได้โทรหาเขาไม่ได้คุยอะไรเขาเลย ซึ่งอันนั้นผมเข้าใจมากๆเลยครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติเป็นผมที่อยู่ในจุดนั้นเหมือนกันนะครับ ผมคงไม่รู้สึกโอเคนะครับ เพราะมันก็มีช่วงหนึ่งที่แฟนของผมเนี่ย คือเขาเป็นนักกีฬานะครับ เขาก็ซ้อมบาสหนักมากเลย แล้วมันก็เป็นช่วงที่เขาไม่ได้ติดต่อผมเลยประมาณสักวันสองวันนะครับ แค่นั้นผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว รอบนี้ครับคือผมไม่ได้ติดต่อเขาเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ คือผมไม่สามารถนึกได้เลยว่าเขาจะรู้สึก ไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกกังวลใจขนาดไหน เพราะว่า เหมือนเพื่อนๆนึกดูครับว่าคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้แสดงออกเลยว่าเขารักหรือเขาเป็นห่วงเพื่อนๆเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ดีจริงไหมครับ ผมก็เลยมานั่งคุยกับเขา ซึ่งเขาก็อธิบายจุดนี้ให้ผมฟัง แล้วผมก็ได้รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมแบ่งเวลาไม่ค่อยดีครับผม คือต่อให้งานมันเยอะแค่ไหนนะครับ คือผมเชื่อมั่นมากๆเลยนะครับ ว่าต่อผมเป็นหมอ ต่อผมทำ YouTube ต่อผมทำอะไรก็ตามนะครับทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย มันต้องมีเวลาว่างอยู่สักนิดหน่อยครับผม อย่างเช่นวันนี้ครับผมเรียนหนังสือตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเที่ยง 6-7 ชั่วโมงนะครับ มันก็ยังมีเวลาว่างสัก 10-15 นาทีที่ผมพักระหว่างการดูเลคเชอร์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าสมมติตารางเราแน่นเอียดขนาดนั้นนะครับผม สิ่งที่เราสามารถทำเพื่อ balance ความสัมพันธ์ได้คือเอาเวลาที่เราว่างเหล่านั้นนะครับผมพวก time slot เล็กๆนั้นนะครับผมแสดงออกสักนิดนึงว่าเรายังคิดถึงเขาอยู่ครับผม เรากดโทรหาเขาบอกเขาว่าคิดถึงหรืออาจจะถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างไปกินข้าวครอบครัวเป็นยังไงบ้างถามอะไรนิดหน่อยๆครับผมหรือติดต่อกันนิดๆหน่อยๆครับผม ผมคุยกับแฟนผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าผมทำแบบนี้เพิ่มเนี่ยความสัมพันธ์มันจะโอเคมากๆเลย คือเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่อยากให้ผมทำงานหนักหรือไม่ชอบที่ผมไม่มีเวลาให้เขามากๆนะครับคือเขารับได้ถ้าเกิดผมให้เวลาแล้วก็แสดงออกกับเขาในเวลาว่างของผมเนี่ยว่าผมยังคิดถึงเขาอยู่ยังนึกถึงเขาอยู่ ผมเลยอยากจะแนะนำครับผมว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ที่ประสบปัญหาความสัมพันธ์ และรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักมากๆจนไม่มีเวลาว่างเลยนะครับผมอยากให้ลองกลับมานึกดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพักของเรานิดๆนึงนะครับผมแบบสัก5นาที10นาทีนะครับ เราแค่กดโทรหาเขาหรือพิมพ์แชทหาเขาว่าเราคิดถึงหรือเรานึกถึงเขาอยู่ตลอดนะครับ แค่นั้นเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของอีกฝั่งนึงดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับการที่ compromise แบบนี้นะครับมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าหากเราไม่ได้คุยกันตรงๆครับ เลยก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหานะครับผมรู้สึกว่าเบสิกที่ทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมเองและความสัมพันธ์ของผมเองด้วยที่เราต้องจัดการให้ได้ก่อนเลยคือเรื่องการสื่อสารครับ ความสัมพันธ์เนี่ยคือถ้าเราปรบมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ดังครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ความสัมพันธ์มัน work จริงไหมฮะ เราต้องมีทั้งสองฝ่ายมีฝ่ายหนึ่งที่กล้าสื่อสารว่าเขาไม่พอใจอะไรในความสัมพันธ์ในที่นี้คือแฟนผมเขามีความกล้ามากพอจะบอกผมว่า เขาไม่โอเคจุดนี้และเขาก็เป็นคนที่เรียกว่ายังไงครับผมคือเข้าใจผมมากพอจะบอกว่าเขาเข้าใจว่าผมอยากทำงานทำนี้นะแต่ว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มัน work เนี่ย มันก็ต้องเริ่มปรับจากตอนนี้ซึ่งส่วนของผมเนี่ยหน้าที่ผมคือต้องรับฟังเขาว่าเขามีเหตุผลมีปัญหาอะไรแล้วก็มีเหตุผลอะไร ซึ่งในที่นี้นะครับคือ ผมเข้าใจเขามากเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผมในจุดของเขาเนี่ยผมคงไม่โอเคที่ฝั่งนั้นไม่มีเวลา ดังนั้นเนี่ยครับผมก็เลยกลับมามองตัวเองดูว่าผมจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้ยังไงบ้างซึ่งก็เป็นการที่ผมเอาเวลาพักเล็กๆน้อยๆของผมนะครับผมตลอดทั้งวันหรือตลอดช่วงผมเตรียมสอบนะครับให้กับเขาบ้างครับผมเพื่อให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่และยังเป็นห่วงเขาอยู่ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้น และในภายหลังครับผมถ้าสมมติผมผ่านช่วงที่ผมต้องทำงานหนักหรือเรียนหนักๆไปแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาว่างที่เป็นแบบเวลาว่างแบบเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะครับเราก็อาจจะไปเที่ยวกันหรือว่าไปหากันแบบปกติก็ได้ครับผม และในส่วนต่อมานะครับผมคือหลังจากที่เราคุยเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย คือถ้าเราสามารถ compromise กันได้แบบผมนะครับคือเวลาว่างเนี่ยผมก็จะอุทิศให้เขาแต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่โอเคกับการ compromise แบบนี้แล้วรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเขาอยากเอาเวลาให้แฟนมากกว่านี้นะครับ ผมก็พอมีเทคนิคบางอย่างที่ผมส่วนตัวก็ใช้เนี่ยเพื่อช่วยจัดการงานให้เสร็จใน time frame ที่น้อยลง เพื่อที่จะได้มีเวลาว่างมากขึ้นไปอยู่ความสัมพันธ์และไปดูแลความสัมพันธ์ให้มันรอดครับผม เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับคือการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือการที่เราจะทำอะไรในชีวิตได้เนี่ยครับคือมันไม่ใช่การที่เรารอจนถึงวันหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จ แล้วค่อยมาบริหารจัดการความสัมพันธ์ครับ คือการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆ build มันไปตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่าตั้งแต่ที่ความสัมพันธ์มันยังเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับผมแล้วค่อยๆให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเจริญเติบโตไปควบคู่กับความสำเร็จของเราครับผมเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติเราได้ใช้ชีวิตที่เราอยากใช้แล้วเนี่ย ถ้าบางทีเราต้องทำงานหนักอะไรพวกนี้ ความสัมพันธ์ของเรามันจะได้โอเคอยู่ครับ และเทคนิคที่ผมอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่ผมเคยพูดแล้วในวิดีโอก่อน แต่อันนี้จะมาในบริบทอีกแบบหนึ่งครับผม ซึ่งคือ the Parkinson's Law ครับผมแล้วก็ the Pareto's Law The Parkinson's Law ครับผมเป็นกฎที่บอกว่าเวลาที่เราให้ time frame กับงานชิ้นหนึ่งนะครับผมเรามักจะใช้เวลาทั้งหมดเลยครับ ยกตัวอย่างคือเมื่อเช้าเนี่ยครับผมด้วยติวเลคเชอร์ของทางคณะนะครับ ซึ่งมันใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยครับเลคเชอร์มันใช้เวลาอยู่ประมาณ 50 นาที แต่ผมแบ่งเวลาให้ตัวเองเนี่ยดูเลคเชอร์1ชั่วโมงครึ่ง จริงๆ ถ้าผมรีบจริงๆ ผมสามารถทำเสร็จได้ภายใน1ชั่วโมงครับผม แต่ในเมื่อผมกำหนดเวลาว่า มันจะเสร็จประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ มันก็เลยเสร็จชั่วโมงครึ่งแล้วก็เสียเวลาเพิ่มไป40 นาทีครับ คือเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าบางทีนะครับถ้าเรามีงานที่เราต้องทำจริงๆเนี่ยแล้วเราอยากให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดเนี่ย ถ้าเราสามารถกำหนด time frame ที่มันน้อยแต่น้อยแบบพอสมควรได้ผมเหมาะกับงานชิ้นนั้นนะครับ งานชิ้นนั้นจะสามารถเสร็จได้ดีขึ้นครับและเร็วขึ้น ในส่วนของ Pareto's Law นะครับผมเป็นในส่วนของคุณภาพของงานซะมากกว่า มันแค่บอกว่าถ้าสมมุติเรา ลงแรงกับงานไปประมาณ 20%ของแรงเราทั้งหมดนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณ 80%ของความสามารถของเราทั้งหมดณตอนนั้นนะครับ คือถ้าตัวอย่างง่ายเลยคือเวลาที่เราเขียน essay นะครับผม ถ้าเราเขียนแบบใช้ความสามารถสัก 20%ครับเขียนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เรามีพื้นฐานภาษาดีอยู่แล้ว essay ชิ้นนั้นมันก็จะออกมาดีพอสมควรครับผม และหลักการ Pareto's Law เนี่ยครับผมมันก็สามารถนำไปใช้กับหลายอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำ graphic design การทำงานหรือการทำ flashcard หรืออะไรก็ตามครับผมลองไปปรับดูก็ได้ครับผมแต่กฎ 2 ข้อนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมได้ลองไปใช้กับชีวิตการทำงานของผม และทำให้ถึงแม้ว่าบางส่วนของเวลาของผมเนี่ยผมอยากจะอุทิศให้กับความสัมพันธ์ของผม ในเวลาที่เหลืออยู่ผมสามารถทำงานที่เสร็จที่volume เดิมได้ หรือปริมาณงานจำนวนเดิมได้ครับผมและมีคุณภาพคล้ายๆเดิมเลยครับ และคือถึงแม้ว่าคลิปนี้นะครับผมจะไปในเชิงของการที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ จะดูแลความสัมพันธ์ยังไง ผมก็เข้าใจนะผมว่าหลายคนเนี่ยก็คงเชื่อเหมือนผมว่างานเราเนี่ยก็สำคัญอยู่ ซึ่งมันก็จริงครับผมเพราะว่าต่อให้เรามีความสัมพันธ์ยังไงเนี่ยสิ่งที่เราไม่ควรลืมเลยก็คือตัวเราเอง เราอย่าลืมจะดูแลตัวเอง และดูแล passion ของตัวเราเองครับผม แต่สิ่งที่เราต้องระวังนะครับผมคือเราต้องระวังไม่ให้เราเอาความสัมพันธ์กับการงานหรือการเรียนของเราเนี่ยครับมาผสมกัน เราต้องมี boundary ชัดเจนในการแยก2สิ่งนั้นครับผมเพราะถ้าสมมุติเราแยกไม่ได้นะครับมันไม่ใช่แค่งานหรือการเรียนเราที่จะเสียไปนะครับแต่ความสัมพันธ์เราก็จะไม่ดีด้วยครับ เพราะเพื่อนๆลองนึกดูสิครับว่าถ้าสมมติเรากลับมาเหนื่อยๆเราอยากจะคุยกับแฟนเราอยากพูดตรงแบบพูดสมองตายครับผมแบบคุยไปเรื่อยเปื่อยแบบสบายๆแต่เขากลับพูดถึงว่าที่ออฟฟิศนี่เครียดมากเลยนะเขาต้องทำโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ เราก็ไม่โอเคจริงไหมครับแล้วลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นฝ่ายพูดอย่างนั้นและอีกฝั่งหนึ่งเป็นแฟนของเราเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง ดังนั้นนะครับผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมรู้สึกว่า มันสำคัญมากๆเลยคือการหา balance ครับผมว่าเราจะแบ่งเวลา แยกยังไงครับผมไม่ให้ความสัมพันธ์ของเราแล้วก็การงานของเรามาชนกัน เวลาทำงานนะครับเราก็ทำงานเราให้เต็มที่ไปเลยครับผมเราทำให้ดีที่สุดเราอ่านหนังสือให้ดีที่สุดเราทำสอบให้ดีที่สุดหรือเราทำงานให้ประสบความสำเร็จที่สุดในแบบที่เราอยากจะเป็นครับผม แต่ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราจะให้ความสัมพันธ์ของเรานะครับผมหรือเวลา downtime ของเราเนี่ย เราก็ควรจะให้ความสัมพันธ์เราเต็มที่ครับผม เพราะบางทีนะครับถ้าสมมติเราไม่ให้อะไรสักอย่างเต็มที่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรสักอย่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมคือเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยผมเข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล แต่ละคู่นะครับผมก็ต้องมีวิธีการจัดการปัญหาที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อมั่นจริงๆเลยนะครับสำหรับความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์เนี่ยคือพื้นฐานของการแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะครับคือการสื่อสารกัน ในความสัมพันธ์ครับผมเวลาเจอปัญหาเนี่ยถ้าสมมุติเรามีอยู่2ฝ่ายผมมีฝั่งหนึ่งที่กล้าพูดปัญหาทุกอย่างเลยกับอีกฝั่งหนึ่งที่คอยรับฟังแล้วก็คอยฟังเหตุผลอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาไม่สบายใจเพราะอะไรนะครับ ถ้าสมมุติเราสามารถเป็นทั้งสองฝ่ายได้ในความสัมพันธ์และอีกฝั่งหนึ่งครับผมก็สามารถเป็นสองฝ่ายได้เหมือนกันนะครับ ความสัมพันธ์มันจะรอดครับผมเพราะไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเราก็พร้อมจะพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็จูนเข้าหากันครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมก็คงกำลังประสบปัญหาความสัมพันธ์อยู่ในขณะที่ตัวเองเนี่ยพยายามจะไล่ล่าตามความฝันตัวเองหรือทำ passion ตัวเองให้สำเร็จแต่ผมอยากให้เพื่อนๆลองปรับทัศนคติแล้วก็นำสิ่งที่ผมเล่าในคลิปนี้นะครับไปเป็นข้อคิดนะครับเผื่อว่ามันจะช่วยความสัมพันธ์เพื่อนให้ดีขึ้นได้ สุดท้ายนี้ครับผมก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์อีกครั้งหนึ่งนะครับและขอให้ความสัมพันธ์เพื่อนทุกคนยืนยาวครับผม